โอเคครับ แป้งที่เราทำการนวดเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาทำการห่อนะครับหุ้มมันเอาไว้เพื่อจะพักไว้ ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครับ เริ่มกันเลยนะฮะ ให้ผมเตรียมกระดาษฟอยล์มานะฮะ ดึงนะฮะ ดึง ดึงนะฮะ แล้ว สักครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครับ เราจะพักไว้นะฮะ อุ้ย หลุดออกมาเลยนะอย่าหัวร้อนนะครับ พอดีผมไม่ค่อยถนัดนะครับ โอเค แล้วเราก็ตัด โอเคนะฮะ เราพักแป้งพิซซ่าของเรานะครับ ไว้สักครึ่งชั่วโมง ครับ ผมจะทำการห่อนะฮะ ห่อเอาไว้ ปิดให้มันมิดชิดนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ แป้งที่ผมห่อไว้นะฮะ สังเกตขนาดไว้นะครับ ตอนนี้ขนาดเท่านี้นะครับ เดี๋ยวสักผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะครับ แป้งมันจะขยายใหญ่ เต็ม กะละมังเลยฮะ ไปเลย